สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพาชมห้องที่ The Line จตุจักรนะคะ ห้องนี้เลขที่ สามหนึ่งสาม ค่ะ ภายในห้องก็จะเป็น จริงๆที่โครงการนี้ก็จะมี digital lock ทุกห้องนะคะ แล้วก็ห้องนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ แต่งประมาณนี้ค่ะ ตรงนี้เป็นตู้นะคะ เก็บของได้ค่ะ ก็มีทีวีค่ะ แล้วก็จริงๆตู้เนี้ยเก็บรองเท้าได้นะคะ ก็โซฟาค่ะ โซฟายังดูใหม่อยู่เลยนะคะ เป็นแบบผ้าค่ะ ก็อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะที่เอาไว้วางของค่ะ โต๊ะหน้าโซฟา แล้วก็มีโคมไฟให้นะคะ เตียงก็โอเคเลยค่ะ อย่างดี นุ่ม เตียงอย่างดีค่ะ ห้าฟุตค่ะ หัวเตียงจะเป็นผ้านะคะ แล้วก็มีชั้น มีตู้เก็บของข้างเตียง สามารถเก็บของได้ค่ะ ก็ตู้เสื้อผ้าจะเป็นแบบบานเลื่อนเหมือนกับห้องอื่นๆนะคะ ก็จะมีข้างในก็จะมีตู้เก็บของ สามารถเก็บของได้ทั่วไปค่ะ เป็นตู้เสื้อผ้าที่สามารถแขวนได้สองชั้นนะคะ เป็นตู้สูง แล้วก็ในส่วนของครัวก็จะมีโต๊ะบาร์ สามารถนั่งกินข้าวได้นะคะ มีเก้าอี้ใหญ่มากค่ะ เก้าอี้ใหญ่มาก มีไฟตกแต่งนะคะ แล้วก็เป็นเตาไฟฟ้า แล้วก็ที่ดูดควันค่ะ ก็มีตู้เก็บของนะคะ ตู้เก็บของ สวิตช์ไฟก็จะอยู่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ตรงซิงค์น้ำปกติเลย เปิดได้ปกติ ตู้เย็นใช้ได้ปกติค่ะ ก็ ลิ้นชักเก็บของ นะคะเตาไมโครเวฟค่ะ แล้วก็เครื่องซักผ้าฝาหน้า คอมเพรสเซอร์อยู่ตรงนี้นะคะ วิวจะ เอ่อเป็นวิว บี ที เอส ค่ะ วิวรถไฟฟ้าค่ะ ห้องนี้อยู่ชั้น ยี่สิบเอ็ด นะคะ จะเป็นห้องแบบ ทิศที่จะโดนเฉียงเฉียงหน่อยอะค่ะ โดนแดดแบบเฉียงเฉียงไม่โดนเต็มๆนะคะ เป็นแดดช่วงเย็นค่ะ ตอนนี้ที่ถ่ายวิดีโอก็จะเป็นเวลาประมาณ สี่ห้าโมงเย็น สี่ห้าโมงเย็นค่ะ ก็จะมีประมาณนี้ค่ะ แดดก็จะอยู่ประมาณนี้ ม่านเป็นม่านสองชั้นนะคะ ม่านสองชั้น ตรงนี้ก็ปิดได้ตามปกติค่ะ กั้นครัว เวลาทำอาหาร ก็จะไม่มีกลิ่นเข้ามาค่ะ ค่ะ ขออนุญาตจบการ รีวิวห้องเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ